เป็นหนึ่งในนางเอกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศจีนค่ะ และมีฐานแฟนคลับมากมายทั่วโลกเลยสำหรับนักแสดงสาวจ้าวลู่ซือ ที่ตอนนี้เจ้าตัวต้องรักษาตัว เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด The Epoch Times สำนักข่าวของจีนได้รายงานว่าจ้าวลู่ซือเตรียมกลับมาทำงานอีกครั้ง หลังจากพักฟื้นได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ โดยเธอจะเข้าร่วมงานแบรนด์ต่างๆ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ และปัจจุบันเธอมีสัญญาแบรนด์มากถึง ยี่สิบห้า แบรนด์ ซึ่งเธอจำเป็นต้องเข้าร่วมอีเวนต์ ถ่ายภาพ และถ่ายทำโฆษณาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของลูกค้า การหยุดงานนานเกินไปจะทำให้บริษัทของเธอต้องชดเชยทางการเงินเป็นจำนวนมากทางนี้ค่ะ จ้าวลู่ซือต่อสู้กับปัญหาด้านสุขภาพจิต มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเธอเปิดเผยว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้า จากการถูกกลั่นแกล้งในวัยเด็ก การถูกผู้บริหารทำร้ายในที่ทำงาน การถูกข่มขู่กรรโชกจากผู้จัดการส่วนตัว การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ความกดดันจากสาธารณะ และตารางงานที่หนักหน่วง แม้เธอจะทุกข์ทรมานจากโรคซึมเศร้ามาหลายปีค่ะ แต่เธอก็ไม่กล้าเปิดเผย เพราะกลัวถูกกล่าวหาว่าแสร้งทำเป็นป่วย เพื่อเรียกร้องความสนใจ จนกระทั่งปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอจึงอาการทรุดหนักในที่สุดค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN